สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานมีแนวทางเลขเด็ดมาฝากข่าวหวยกันอีกเช่นเคยค่ะแห่ส่องทะเบียนรถช้างป่าภูหลวงฝากรอยเท้าเหยียบรถพ่อค้าลอตเตอรี่พังเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างคีรีธรรมจุดภูหลวงจังหวัดเลยได้รับแจ้งเหตุมีช้างป่าภูหลวงใช้เท้าเหยียบรถยนต์จนพังเสียหายบนถนนวังสะพุงภูหินตั้งอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยที่เกิดเหตุพบรถอีซูซุมิวเอ็กซ์สีบรอนเงินทะเบียนหกเจ็ดสี่เก้านครราชสีมาสภาพถูกช้างเหยียบได้รับความเสียหายโดยมีนายภักดีอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของรถโดยนายภักดีได้เล่าว่าตนกำลังเดินทางไปขายลอตเตอรี่ที่โคราชเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุพบช้างป่าภูหลวงตัวใหญ่กำลังข้ามถนนจึงจอดรถรอขณะเดียวกันก็มีรถกระบะขับสวนมาด้วยความเร็วทำให้ช้างตกใจใช้สองเท้าเหยียบที่ฝากระโปรงรถและกระจกหน้ารถแตกพังยับเยินแล้วก็มีรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ข้างรถอีกจากนั้นช้างก็เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโชคดีที่ตนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรโดยชาวเน็ตที่เข้ามาต่างบอกว่าฟาดเคราะห์หลายคนพากันถามหาทะเบียนรถหวังไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้ซึ่งทะเบียนรถก็คือหกเจ็ดสี่เก้าค่ะอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ